สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อภู ในวันนี้เราเดินทางไปกันที่ตำบลสำนักขาม เป็นตำบลหนึ่งที่อยู่ในอำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา หลายๆคนอาจจะคุ้นกับคำว่าศุลกากรสะเดา ด่านพรมแดนสะเดา หรือว่าด่านนอก เมืองที่ติดกับประเทศมาเลเซีย แน่นอนว่าตั้งอยู่ในตำบลสำนักขามนั่นเอง และในหนึ่งวันนี้เราจะไปจุดท่องเที่ยวต่างๆ ไปเรียนรู้วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ให้มากขึ้น ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดินทางไปด้วยกันครับ สถานที่แรกหากใครมาเยือนที่ตำบลสำนักขาม พลาดไม่ได้เลยที่จะมากราบไหว้สักการะกันที่วิหารทวดงูขาว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนชาวด่านนอก รูปแบบสถาปัตยกรรมมีการจำลองมาจากวัดร่องขุ่น ผสมผสานเรื่องราวตามความเชื่อของภาคใต้ ทำให้วิหารทวดงูขาวมีเอกลักษณ์และโดดเด่นมากๆ ผู้คนที่นี่รวมถึงนักท่องเที่ยวจึงต่างมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภจากทวดงูขาว จากนั้นเราเดินทางมากินไอศครีมโฮมเมดกันที่ พี เอ็ม Cafe ไอศครีมผลไม้ที่ทำขึ้นมาจากความตั้งใจและสร้างสรรค์จากพี่ป๊อปเจ้าของร้าน ทำให้มีความเฉพาะอร่อยและไม่ซ้ำใคร แถมยังมีหลากหลายรสชาติให้เลือก อีกทั้งยังมีกาแฟสดและเมนูอื่นๆอีกด้วย อยากทำให้เป็นพื้นที่ครอบครัวเล็กๆ ประโยคที่พี่ป๊อปพูดขึ้นมาทำให้เรารู้สึกประทับใจ เพราะนอกจากที่นี่จะเป็นคาเฟ่แล้ว ยังเป็นศูนย์อบสมุนไพรเพื่อสุขภาพที่คุณแม่เล็ก แม่พี่ป๊อปเปิดให้บริการมา ยี่สิบแปด ปี โดยได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลสำนักขาม ได้รับงบประมาณจากสสส จึงทำให้เกิดพื้นที่ตรงนี้ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนรักและดูแลสุขภาพเบื้องต้น ด้วยสมุนไพรในท้องถิ่น และส่งเสริมด้านอาชีพการสร้างรายได้ ส่งเสริมความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ อีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น เรารู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้อบอุ่นและพร้อมต้อนรับเราทุกเมื่อ เพราะพี่ป๊อปเนี่ยเป็นกันเองแล้วก็ต้อนรับเราดีสุดๆ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและสนุกไปกับการพูดคุย และก่อนที่เราจะเดินทางต่อถึงเวลามื้อเที่ยง พี่ป๊อปแนะนำร้านที่อยู่ไม่ไกลนักชื่อร้านเป็ดเรสตอรองเมนูอาหารที่นี่อร่อยมาก ที่สำคัญคุ้มค่าและราคาดีสุดๆ สถานที่ต่อมาเราไปกันที่เทวสถานองค์พระพิฆเนศหรือพระพิฆเนศด่านนอก เป็นพระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ สูงถึง สามสิบ เมตร โดดเด่นและสวยงามมากๆ ซึ่งชั้นล่างจะเป็นที่ประดิษฐานของเทวรูปและพระพุทธรูปบูชา ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่คนไทยและชาวต่างชาติเหล่านักเดินทางต่างมาเยือนมาสักการะบูชาณสถานที่แห่งนี้ นอกจากนี้ยังมีสวนเล็กๆที่เดินเพียงไม่กี่ก้าวก็ถึง ซึ่งเหมาะแก่การมาพักผ่อนจริงๆ และก่อนที่ดวงอาทิตย์จะเริ่มลับขอบฟ้า ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ เราขับรถไปทางถนนเลียบแนวชายแดนไทยมาเลเซีย บอกเลยว่าชิลมากๆ ได้สัมผัสธรรมชาติและต้นไม้รอบๆ ทำให้เรารู้สึกว่าการเดินทางในครั้งนี้พิเศษจริงๆ ทั้งผู้คนที่น่ารัก เป็นมิตร และยิ้มแย้มทุกครั้งที่เราเจอ ทั้งสถานที่ที่อลังการ สวยงาม และยิ่งใหญ่ ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของผู้คน วัฒนธรรม วิถีชีวิต และรู้จักตำบลสำนักขาม รู้จักด่านนอกมากยิ่งขึ้น จริงๆ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะ ใครที่กำลังอยากเที่ยวหรืออยากออกเดินทาง อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่กันนะ ที่ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย